สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์และวันนี้นะลูกสำหรับกิจกรรมการเรียนของเรานะคะครูออยนะคะจะมีแบบทดสอบมาให้นักเรียนทำเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ลูกโดยเนื้อหาส่วนใหญ่นะคะจะครอบคลุมในส่วนหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่สองและหน่วยการเรียนรู้ที่สามซึ่งเราได้เรียนผ่านมาแล้วนะคะในส่วนของภาคเรียนที่สองค่ะจะมีทั้งในส่วนของเวลาแล้วก็การหารและสุดท้ายเลยคือเป็นในเรื่องของการวัดปริมาตรและความจุนะคะโดยแบบทดสอบนี้ครูออยก็จะแบ่งให้นักเรียนทำไปทีละวันโดยวันนี้นะคะจะมีในลักษณะของอะไรลูกที่ครูออยแจกให้เป็นใบงานใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำที่แผ่นแรกกันเลยและก่อนที่เราจะทำนะคะนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อเขียนนามสกุลเขียนชั้นป สอง แล้วก็เขียนเลขที่ของตัวเองให้ชัดเจนนะคะลูกนะเพราะว่าเดี๋ยวครูออยก็จะมีการเก็บคะแนนจากการทำแบบทดสอบของชุดนี้ด้วยซึ่งรวมเนื้อหาทั้งหมดสามหน่วยการเรียนรู้เลยเรามาเริ่มดูที่วันนี้กันเลยค่ะจะเป็นในเรื่องของเวลาก่อนนะคะวันนี้ทำแค่ใบเดียวหน้าเดียวก่อนนะลูกก็คือตัวอย่างที่ครูออยกำลังเปิดให้ดูตรงนี้เลยมาเริ่มกันเลยค่ะคำถามนะคะจะมาที่ข้อหนึ่งใหญ่ซึ่งข้อหนึ่งใหญ่ตรงนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่าเป็นนาฬิกาทั้งหมดเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับข้อหนึ่งใหญ่ที่มีข้อหนึ่งย่อยข้อสองย่อยและข้อสามย่อยวันนี้เขาให้เราทำอะไรบ้างมาเริ่มดูกันเลยค่ะ เป็นการให้นักเรียนนะคะตอบคำถามข้อละหนึ่งคะแนนสำหรับข้อหนึ่งย่อยจะมีนาฬิกานะคะตัวเรือนเนาะก็จะเป็นรูปไดโนเสาร์ซึ่งจะมีสีแดงสีเขียวแล้วก็สีเหลืองซึ่งสีแดงเป็นนาฬิกาเรือนที่หนึ่งสีเขียวเป็นนาฬิกาเรือนที่สองและสีเหลืองเป็นนาฬิกาเรือนที่สามนะคะจากนั้นโจทย์ถามว่าจากนาฬิกาสามเรือนที่กำหนดให้นาฬิกาเรือนใดบอกเวลาเก้านาฬิกาเดี๋ยวเราจะมาดูทั้งสามเรือนแล้วฝึกอ่านเป็นเวลากลางวันและเวลากลางคืนนะคะ จากนั้นจะเป็นที่ข้อสอง ข้อสองย่อยถามว่านาฬิกาเรือนนี้บอกเวลาอะไรในเวลากลางวัน และข้อสามย่อยนะคะก็จะมีนาฬิกามาให้นักเรียนดูทั้งหมดสามเรือนอีกเช่นกัน แล้วถามว่าจากนาฬิกาสามเรือนที่กำหนดให้ นาฬิกาเรือนใดบอกเวลา สิบแปดนาฬิกากับอีก ยี่สิบ นาทีอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข้อหนึ่งย่อยกันก่อน เด็กๆเห็นชัดไหมลูกชัดนะคะสำหรับเรือนที่หนึ่งสีแดง ถ้าเป็นในช่วงของเวลากลางวันนะคะ เราจะเห็นว่าเข็มสั้นนะคะที่บอกชั่วโมงนั้นผ่านเลขสิบสองมาแล้ว แต่ถ้าหากกรณีที่เข็มสั้นและเข็มยาวอยู่เลขสิบสองแล้วเป็นในช่วงของกลางวัน จะอ่านว่า สิบสองนาฬิกาหรือที่เราเรียกว่าเที่ยงวัน พอมาอยู่ที่เลขหนึ่งจะกลายเป็น สิบสามนาฬิกา มาอยู่เลขสอง เข็มสั้นมาอยู่เลขสองจะเป็น สิบสี่นาฬิกานะคะ และเข็มสั้นมาอยู่ที่เลขสามจะกลายเป็นเท่าไหร่ลูก เป็น สิบห้านาฬิกา อ่ะ เดี๋ยวครูออยเขียนไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าเป็นเวลากลางวัน เราอ่านว่าอะไรลูก สิบห้านะคะ อ่ะ สิบห้านาฬิกา จากนั้นถ้าเป็นในช่วงของกลางคืน เราจะเห็นว่าถ้าเข็มสั้นและเข็มยาวนะคะ ตรงกันที่เลขสิบสองก็คือเป็นในช่วงของเที่ยงคืนหรือเท่าไหร่ลูก ยี่สิบสี่นาฬิกา จากนั้นถ้ามาที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้านะคะ เราก็อ่านตามตัวเลขเลย เพราะฉะนั้นเรือนที่หนึ่งถ้าเป็นกลางวันคือ สิบห้านาฬิกา และถ้าเป็นการอ่านกลางคืนนะคะ จะเป็น สามนาฬิกานะลูก ถัดมานะคะเรือนที่สอง สำหรับเรือนที่สองถ้าเป็นเวลากลางวันอ่านว่า เก้านาฬิกา แต่ถ้าเป็นเวลากลางคืนอ่านว่าเท่าไหร่ลูก นับจาก สิบสอง เป็น สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นกลางวันอ่านว่า เก้านาฬิกา แต่กลางคืนอ่านว่า ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ ถัดมาเรือนที่สาม ถ้าเป็นกลางวันตอนเช้าเนาะอ่านว่า หกนาฬิกา แต่ถ้าเป็นกลางคืนนะคะอ่านว่า สิบ อะไรลูก สิบ อะไรคะ เริ่มนับใหม่ จาก สิบสอง เป็น สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็ สิ แปด เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าจากสามเรือนนี้ เรือนใดบอกเวลา เก้านาฬิกา เรือนไหนลูก เรือนไหนคะ เรือนที่สองเราก็เขียนคำตอบลงไปนะลูกนะ ไปเขียนเองนะคะ จากนั้นเรามาดูที่ข้อสอง มีนาฬิกามาให้ เราจะเห็นได้ว่าเข็มยาวนั้นไม่ได้ตรงกับเลขสิบสอง แต่เข็มยาวเปลี่ยนมาอยู่ที่ตัวเลขห้า ส่วนเข็มสั้นนั้นอยู่ระหว่างเลขเก้ากับเลขสิบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านาฬิกาเรือนนี้บอกเวลาอะไรในเวลากลางวันนะคะ สำหรับเวลากลางวัน ถ้าเลขเก้าไปหาเลขสิบ เราจะยังคงอ่านว่า เก้านาฬิกานะคะ เพราะว่าเข็มสั้นนั้นยังไม่ตรงกับเลขสิบ ส่วนนาทีจะเห็นว่าถ้ามาอยู่ที่เลขหนึ่งคือห้านาที มาอยู่ที่เลขสองก็นับเพิ่มอีกห้ากลายเป็นสิบ เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าข้อนี้เข็มยาวอยู่เลขห้า เราก็นับจากหนึ่งเป็นห้า ห้ามาอีกห้าเป็นสิบ มาอีกห้าเป็นสิบห้า มาอีกห้าเป็นยี่สิบ และมาอีกห้า ซึ่งตรงกับเลขห้าคือยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นในส่วนของข้อสอง ข้อนี้อ่านว่า เก้านาฬิกากับอีก ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ง่ายไหม ง่ายมาก จากนั้นข้อสาม มีมาสามเรือน เรามาดูกันว่าเรือนไหนบอกเวลา สิบแปดนาฬิกากับอีก ยี่สิบ นาที ซึ่ง สิบแปดนาฬิกากับอีก ยี่สิบ นาที เป็นการบอกเวลาในช่วงของกลางคืนนะคะ เรามาเริ่มดูที่เรือนที่หนึ่ง เรือนที่หนึ่งเข็มสั้นอยู่เลขหก ซึ่งผ่านมาแล้วสองขีด ส่วนเข็มยาวที่บอกนาทีอยู่ที่เลขสี่ เลขหนึ่งเป็นห้า เลขสองเป็นสิบ เลขสามเป็นสิบห้า และเลขสี่เป็นยี่สิบ เพราะฉะนั้นเรือนที่หนึ่งอ่านว่า สิบแปดนาฬิกากับ ยี่สิบ นาทีเลย ซึ่งตรงกับโจทย์ถาม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเรือนที่หนึ่งได้ทันทีเลยนะคะ และนอกจากที่เราได้คำตอบแล้ว นักเรียนลองไปฝึกอ่านในส่วนของเรือนที่สองและเรือนที่สามเพิ่มเติมได้นะลูกนะ เพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับแบบทดสอบที่รวมในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งถึงหน่วยการเรียนรู้ที่สาม เราจะทำให้เสร็จหนึ่งใบภายในวันนี้นะคะ เน้นในเรื่องของการอ่านเวลานะลูก มีมาด้วยกันทั้งหมด สาม ข้อย่อยไปทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ